ใช่ครับ
น้องไรอันเคยประกวดไหมชิงช้าสวรรค์ตอนโรงเรียน
โรงเรียนเราไม่มีงบ
ไม่มีงบ
ใช่โรงเรียนเราเล็กมาก
ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนะเพราะว่ามันทำให้ไรอันได้มาประกวดไมค์หมดหนี้
ใช่
ถ้าไรอันประกวดชิงช้าสวรรค์อาจจะไม่ได้มาประกวดไมค์หมดหนี้ก็ได้
ถูกใช่ อ่ะร้องเพลงกันสักหนึ่งบทเพลงแรก
หนึ่งบทเพลงแรกเพลงเร็วเพลงช้าฮะ
ครับ เอาเร็วก่อน
เร็วเลยแล้วกันโอเคครับ
นะฮะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
คือ
คุณไม่ถูกใจเลย
คน
นับดูที่กี่เท้านะตอน
โอ้โถ
ไม่คุ้มเสี่ยง ดีเลยพี่เดี๋ยวลองให้ฟัง
เต้นเลยนะครับ เขาชอบเราจริงเลย
เฮ เฮเสียงต่ำมันโหเลยว่ะ
เฮนั่นแหละ ทหารเขาต้องแบบห้ามเสียงสูงไงต้องเข้มแข็ง
เฮ เฮนึกว่าโหแล้ว
อ่ะเบาะซ้ายที่นั่งเมียครับเชิญรับชมรับฟังครับ
ใช่ครับ
พร้อมนะจ๊ะ
เปิดประตูก็รู้แล้วนะว่ามีแค่ก้าวขาเข้ามา บอกเอ็นเล็กน้อยปรับเพลงเล็กน้อยแค่เอ็นก็รู้แค่อยากกี่องศา กลิ่นน้ำหอมของใคร
ของใคร
ชุดชั้นในซ่อนเอาไว้อยู่ไหนสุขไว้สุขให้พ้นไม่งั้นชะตาได้ขาดมาเล่นกับระบบอย่างนั้นมา
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตและคิดหลอกกันบอกข้างซ้าย
ที่นั่งมา
อย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมียบอกข้างซ้ายที่นั่งเมีย
เอาแค่เดียวนะ
อย่าเสียชีวิตกลางทาง
สะกดร่องรอยระดับโคนั้น อย่าได้ฟัง
ว่า
เอาใครมานั่งแทน ลิปสติกของใคร
ของข้างหลัง
อายแชโดว์ของใคร
เอานั่งไหมข้างนี้
มันเลื้อยไปมีของใครมี
มาด้านหน้าได้ไหมพี่
มาโมได้ไงสีบางทองอย่างนี้เธออย่านะเธออย่านะอย่ามาเล่นกับระบบนะเธออย่านะเธออย่านะชะตาชีวิตเธอจะขาด
ด้านขวายอมไหมเหรอครับ อย่ายอม
อันนี้เขาใส่เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
แล้วใส่เสื้อลายด้วยนะเต้นเลยมากถ้าไปข้างบ้านต้องฟาดก่อนเลยอะ
ไม่ใช่งูเหลือมว่าบอก
เปิดประตูก็รู้แล้วนะว่ามีใครก้าวขาเข้ามา บอกเองเล็กน้อยก็เพียงเล็กน้อยแค่เห็นก็รู้ขยับกี่องศา กินน้ำหอมของใครชุดชั้นในซ่อนเอาไว้อยู่ไหนสุขไว้สุขให้พ้นไม่งั้นชะตาได้ขาดบางนาเล่นกับระบบอย่างนั้น มา
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมีย
ไม่อยากเสียชีวิตในคิดหลอกกันออกทางซ้ายที่นั่งมา อย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมียบอกทางซ้ายที่นั่งมี หรืออยากเสียชีวิตก็ทางนั้นจะกดร่องรอยระดับโคนั้น อย่าดึงมัน เอาใครมานั่งแทน
อย่ามาเล่นกับระบบนะเธออย่านะเธออย่านะ
ชะตาชีวิตเธอจะขาด ไหนเต้นให้เขาได้ไหมกับมือขานะกับมือขา
เขาคงเครียดมาทั้งวันแล้วอะ ปล่อยเขาเต้นไปเถอะ
ผ่านไปครับโอ้โหหนังนี่กำลังมันเลยอ่ะ
ขอบคุณแดนเซอร์จาก
ขอบคุณนะครับ
ทหารชลบุรีด้วย
นี่โอ้โหเต็มที่น่าดูเลยอ่ะ นะ
ชลบุรีใช่ไหมครับ ชลบุรี ใช่ไหม ชลบุรีแน่นอนเลย
ที่ไหนนะ เขาโบกมือมันไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
จ้าคุณแม่
คุณจะ
เอาอยากเป็นแม่หรืออยากเป็นยายเอายายก็ยายเอ้า
เขาบอกคุณยายขอกอดหน่อยเรียกแม่ไม่ได้
เรียกแม่ไม่ได้
ต้องบอกคุณยายด้วย
จ้า